โอเค
ใจ เมีย
ต้องลองไม่เดินตก
อุ๊ย
A whole new world บอกให้
เอาใหม่เอาใหม่
low note low note
อาโอนิวนิว โอเค
High note high note
ฮา อีฮา
ฉันว่ากด อี เอส ซี ได้แล้วแหละฉันว่าเสียงเธอโอเคแล้ว
อ่ะโอ้ย
อ้าว
พี เอซี
มันยังไม่ตรงโน้ตอีกเหรอ
กูไม่ตรงจริงๆแหละ ฮา ฮา ฮา
<laughs> อันนี้ไม่ได้
กูไม่ไหวแล้ว โอ้กูเหนื่อย
โอ้ยปวดหัว
อ๋อ
นกไปแล้ว
น่ารักจัง so cute โอ้โห
โอ้ไล่โน้ตนะ
โอ้โห เล่นใหญ่มาก มึง มึง มึงอุ้มกูไปไหมล่ะ ให้กูมาเดินทำไมเนี่ย
เป็นการไล่โน้ต
อืม ฮออืมครั้งเดียวผ่านเลย อุ้ย
อุ้ย
ว้าย
ว้าย
อ้าว
เอาล่ะเราต้องไปข้างบนตรงกลางตรงกลาง
อ้าว อันไหนอ้าวเหรอมันขึ้นได้เหรอ
อืม
ฮา
เสียงสูงเสียงสูงเสียงสูง สูงอีก โอเค กระโดดไป
สูงไหมโอเค อุ้ยข้างบนนั้นมีอะไรอ่ะเธอเห็นปะ
อืมอืม
ไปดูดิ นี่ ฉันโฟกัสอยู่ฉันโฟกัสอยู่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ฮ่า เออ เออเออ มันเซนซิทีฟมากเสียงมันเข้า โอ้ยอุ้ย อ่ะ หมดลมแล้ว
ใจเย็นนะไล่แบบนี้ อย่างงี้
ได้ได้ มารายจะต้องภูมิใจในตัวเรา
แค่นี้แหละที่แบบไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยกูขึ้นไปทำไม ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราเนี่ย เสียงน่ะดังมาก ฮ่า ฮ่า เฮ้ยทำไงอ่ะ
มีการขยับมีการขยับ
ไหนอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่
ฮ่า ฮ่า
ไม่ถ้าต่ำมันจะไอ้นี่เธอต้องสูงต้องสูงเลยสูง
นี่อย่าเพิ่งมาขำก่อนสิ
โอเค
อุ้ยตึกขึ้นแล้ว
อุ้ยอุ้ยขึ้นเลยเห็นไหม อ้าว
มึงทำไงอ่ะอ๋อ ต้องเสียงตำลงไปสู
อ๋อ ไอ ซี่ อันนี้สูงทำเสียงสูงทำเสียงสูง
งขึ้นไป
อ่า
อ๋อมันมันมันเป็นแบบบันไดบันไดเสียงเออ
อ่าใช่บันได
โอ๊ยแล้วไปทางไหนอ่ะ อ๋อ
อ่ะอ่ะ ว้าย
ว้าว โอ๊ยมาแล้ว โอ้ท่านมาช่วยเรา นี่เป็น เอ็น พี ซี มาเลยอะไรอ่ะทุเรศ เฮ้ย เฮ้ย
ตาหลอด
ฮ่าฮ่า ฮ่าโอเค โอ้ยสูงไป
สูงไปสูงไป
อ๋อ คนอย่างเราเราอ่ะ นี่อย่าเพิ่งดีใจก่อนสิ อุ้ยไปไหนอ่ะ
<laughs>
มันเป็นการแบบ ปล่อยเสียงนิดเดียวอ่ะเออแบบเสียงลมอ่ะอืมอเดล
เออเออแบบ แบบอันอันอ่ะเออเออเออ
อเดลก็ทำไม่ได้จ้ะ
<chuckles>
อ้าวไม่ใช่
โอเคอันนี้เริ่มสูงเลยเริ่มสูงสูงปรี๊ด
ขอเพลงมู่หลานเหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเอาแบบอุ๊ยเอาใหม่ มันต้องแบบคงที่ไปตลอด มันต้องไปเริ่มท่อนไหนวะ
ขอเพลงมู่หลานหนึ่งห้าหมื่น
เริ่มเริ่มเริ่ม high note high note
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ดวงใจ มี อาสน อ้าว
อ้าว
ดว
โอเค
งใจ มีอา สน
<laughs>
มันเป็นแบบ งำแบบหลบเสียงไง
<laughs>
อุ๊ย
ว้าย
มึงมันจะ double ยังไงอ่ะ
อ๋อ ไปอยู่ตรงจุดไอ้นั่นก่อน
อันนี้เหรอ
อ่ะแล้วร้องต่ำ โอเค
แล้วก็มาอยู่นี่อ่ะ
แล้วไปทางซ้าย
อ่า
อ่ะรอโอเคลบร้องสูง
อ้าว
สูงไป
อุ๊ย อ๋อโอ้โถเอ้ย
ต้องข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนป่ะเดี๋ยวค่อยลองอีกรอบนึงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวประตูดับก่อนป่ะ
ไม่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 
ใช่มันมันมันต้องจิ้มไหมเนี่ยพี่ครับ
โอ้
ไม่ได้
เธอไต่ไม่ได้
<laughs>
ปังมาก
มึงพรุ่งนี้กูไม่มีเสียงแล้วนะ
<laughs>
โอ้ย puzzle ยากจังเลย หอ
อุ้ยมันโอ้ยมัน
อ๋อ
ว้ายมันเป็นสองอย่างเลยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอาแล้วมึงแดนสนธยาแล้ว อ๋อเราต้องไปรอฝั่งนู้น
อ่า
เที่ยอยู่ในเกมเนี่ยชอบอ่ะ อยากเล่นเลยอ่ะ อยากเล่นเลยอะ
มาพี่น้องสนุก อุ้ย
คอแตกแน่
โอ้โห โอ้โห สูงขนาดนี้ไม่บินขึ้นไปส่งอ่ะ ฮอ
ไม่ถึงโน้ตด้วย ไม่ยากเลย
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
ค่ายาแก้เจ็บคอ
รู้แล้ว อืมขอบคุณพี่เบิร์ดค่ะ อุ้ยดีนะดอกไม้ไม่หุบ โอ้ ย อ๋อ โอ้ อย่าขำดีดา โอ้ อย่าขำ โอ้ยน้ำลายไหล เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ ฮัลโหล ว้าย อุ๊ยอ่ะ โอ้ยกลัว ฮัลโหล นะอ๋อโอเค อ๋อคริสตัลช่วยชีวิต เหนื่อยแล้วอ่ะ มึงมันเหนื่อยมากเลยเนี่ย
ทำตัวเองเนอะ
มันต้องมาสนุกไง ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า ฮ่า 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 ว้าย
ว้าย อุ้ย
อุ้ย มึงหมดเสียงแล้ว โอเออซูล่าจะเอาเสียงกูไปแล้ว เอาอุ้ยอ๋อผ่านตรงไหนก็ได้
เอา
อ้าวโอ้เห็ดเด้งดึงมากโอเค จีโน่ฉันจะสิ้นลมแล้วจริงๆฮัลโหล
<laughs> พี่ป๊อตบอกว่าลองเปลี่ยนไหม
ลองเปลี่ยนอะไรวะ
เป็นคำว่าฮาเป็น
ฮีเหรอโอเคได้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  ฮี พอดฉลาดมาก พอไหมโอ๊ต
เพลงอะไรเดียว
Color of the Wind
ร้องยังไงก่อนหนึ่ง
Have you ever heard โอ้ยทำไมไม่ Have you Have you ever เนี่ย Heard the wood cry to the brook ไม่ได้ต้องตรงนู้นเลย Have you ever heard the wood cry เฮ้ย เนี่ย มันต้องเป็นคีย์แบบ เออว่ะ
ร้อง ตั้งแต่ครั้งนั้นสิ
Have you ever อืม ได้เลย ตั้งแต่ครั้งนั้นโอเค ที่เธอไม่ อยู่เฮ้ย เสียงดีมาก
นี่ดอกเฮียนมาก
ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้าง ยังเสียใจ
นี่วันนี้ท่อนฮุกท่อนฮุกจะจบไหม
เหลือแต่ความเงียบเนี่ยอุ้ยผ่านเลยอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยของ ของก็แรงอ่ะ
นี่ ที ลา ซอนมี ไม่มีเสียงแล้ว นี่พักตรงนี้ก่อนได้ปะ อย่างน้อยเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นก่อนก็ได้ โอ๊ยไม่มีเสียงแล้วว่ะ มันหมดแล้วว่ะโอ๊ย
มันไม่มีตายนี่ออกปะ
ทีเคเล่นอะไรอ่ะ
อ่า ฮะ
แล้วมัน
หลบตู้อยู่
ว้าย
มันไม่ต้องหนีผีอ่ะ
ว้ายเฮ้ยอยากดูอ่ะลงไลฟ์แล้วลงไลฟ์แล้วลงไลฟ์แล้ว
วิอะไรเอาไว้
ทีเคขี้แตกไปแล้วปะ
ฉันลงไลฟ์เลยฉันลงไลฟ์เลยทุกคนไปดูทีเคเล่นเอาลาสนะคะ
โอ้ยแรงมากฮัลโหล ไอ้เล่นไม่จบเลยนะ
ส่งคนดู
ส่งคนดูไปให้เลยส่งคนดูไปให้เลยทุกคนไปดู ที เค เล่นเอาลาสนะคะที่ช่อง ที เค Stational นะคะเดี๋ยวฉันจะส่งไปเดี๋ยวนี้เลยนะโอเค ไปดูนะคะไปดูนะคะไปดูนะคะไป
คนเดียวไม่น่าจบ
มาทางลูกเพจแล้วก็คน
ดูนะคะ
คนไลฟ์
ใช่เพราะคนไลฟ์จะดูค่ะไปไปไปดูนะคะไปดู ที เค ขี้ขี้ปิดนะคะขี้แตกอยู่ที่นู่นนะ ทีเค Stational
ไม่ทันแล้วค่ะกี้พิดไปแล้วค่ะ
ถ้าสมมติเราออกไป
ไปดูไปดูที เค เล่นเอาลาสนะคะขี้แตกที่นู่นนะคะบายทุกคนเจอกันจ้าเจอกันพรุ่งนี้
จริงๆมันมันวิ่งสวนได้ทีเคเพราะว่ามันโดนตีทีเดียวไม่ตาย